แฟนคลับมาเองเผยชัดสาเหตุ แม่หมูพิมพกา unfollow IG นายณภัทรใบเฟิร์นพิมชนก ถ้าเป็นเรื่องจริงน่าเห็นใจทุกฝ่าย กลายเป็นประเด็นที่แฟนคลับต่างจับตามองและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จากกรณีที่แม่หมูพิมพกา unfollow อินสตาแกรมของลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกแฟนสาวแถมยังลบรูปสำคัญสำคัญทิ้งไปอีก ถึงแม้ต่อมาแม่หมูจะออกมาบอกว่าสงสัยน่าจะเป็นจากระบบแม่ก็งงๆกับระบบ ยืนยันไม่ได้มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดได้มีแฟนคลับในโลกออนไลน์ออกโพสต์ในเว็บไซต์พันทิป .com เล่าสาเหตุ แม่หมู unfollow นายใบเฟิร์นโดยโพสต์ดังกล่าวอ้างว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตามน้องนายมานาน ปกติแม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแม่หมูไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อนมีแต่ลูกชายและลูกชายพอโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คน มีสังคมบ้างแกก็ happy มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลงานนายแทน ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆเคยไลฟ์บ่นเหงาและบอกว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้า วันดีคืนดีก็น้อยใจลูกน้อยใจแฟนลูกน้อยใจผู้จัดการลูกน้อยใจผู้จัดการแฟนลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วยใครที่แกค่อนข้างสนิทคือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษาใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้เป็นคนมองอะไรในแง่บวกและมีวุฒิภาวะ คอยให้กำลังใจนายนายก็คงเครียดแม่ป่วยก็ต้องรักษาแต่มันไปกระทบแฟนกับทีมงานด้วย ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ก็ต้องจับมือกันผ่านไป